พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ มากระทรวงการคลังขออภัย กระทรวงต่างประเทศ ทำให้คิดถึงเมื่อ สิบปีที่แล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วศาลเพิ่งพิพากษา ลงโทษจำคุกสามปี ข้อหาเข้าไปอยู่ในกระทรวงต่างประเทศ ศาลท่านปราณีรอลงอาญาให้สองปี มารอบนี้เลยระวังตัวนิดหน่อยว่ายืนยันว่ายืนยืนอยู่บนฟุตบาทนะ ไม่ได้เข้าไปข้างใน ถึงแม้จะยืนบนเส้นขาวแดงเขาไม่อนุญาตให้จอดแต่เราขออนุญาตยืนสักหน่อยก็ได้ มาวันนี้เพื่อสื่อสารส่งสัญญาณไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คุณมาวิษณุ คำถามที่ พี่น้องประชาชนต้องตั้งคำถามและสื่อสารไปยังท่าน ท่านได้ทำหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศครบถ้วนแล้วหรือยัง หรือท่านทำหน้าที่แค่เป็นพยานให้คุณทักษิณชินวัตรในการเดินทางออกนอกประเทศเท่านั้น กองกำลังสุรนารี อธิบายบอกว่าได้ทำหนังสือประท้วง ไปยังกัมพูชาอย่างต่ำสี่ครั้ง นั่นหมายถึงว่าฝ่ายปฏิบัติที่อยู่หน้างานก่อนหน้านี้ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา มีการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเข้ามาในบริเวณชายแดนกัมพูชาในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สองหลายครั้ง หน่วยปฏิบัติ คือกองกำลังทหารกองกำลังสุรนารีเขาก็ทำหนังสือประท้วงไป ความหมายก็คือว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านไปหลับไหลอยู่ไหน สี่ร้อยครั้งที่ฝ่ายปฏิบัติเขาทำหนังสือประท้วงไป มันถึงเวลาที่อย่างที่กระทรวงต่างประเทศ จนเหตุ สัตว์ของ ไทย ทหารกัมพูชาและครอบครัวเขาขึ้นมาประกาศ ไม่ได้ขึ้นมามอบความรักให้คนไทยนะ ถึงแม้จะใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วแต่ สิบสองกุมภาพันธ์เขาเดินทางมาที่ปราสาทตาเมืองคม ขึ้นมาร้องเพลงชาติกัมพูชา บนพื้นแผ่นดินไทย ถ้ากระทรวงต่างประเทศหูไวตาไว ถ้ากระทรวงต่างประเทศ ยืนหยัดในอธิปไตยไม่หลงกลเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเหตุการณ์นั้น กระทรวงต่างประเทศ ต้องทักท้วงอย่างเป็นทางการ ต้องประท้วงอย่างเป็นทางการไปยังกัมพูชา หรืออย่างน้อย คุณต้องเชิญพวกกัมพูชามาตักเตือน มาประท้วงอย่างเป็นทางการเพื่อบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าไทยได้ยืนยันในอธิปไตยของชาติ แม้แต่เหตุการณ์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่มีเหตุปะทะ ฮุนเซนและซุนมาเน็ตเขาก็ประกาศว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ของเขา รัฐบาลไทยไม่ทำอะไรเลยครับ มีเฉพาะฝ่ายปฏิบัติซึ่งเป็นกองกำลังสุรนารีเท่านั้นที่เขาประท้วงไป แต่เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ระดับ ระหว่างประเทศ คนที่เป็นหน้าด่านที่ต้องทำการทักท้วงอย่างเป็นทางการคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คุณจะปล่อยให้ฝ่ายปฏิบัติเขาทักท้วงอย่างเดียวไม่ได้ ดังนั้นเป็นการยืนยันว่าไทยรักษาอธิปไตย ว่าไทยไม่ได้ทักท้วงเรื่องนี้ คุณเป็นผู้ฝ่ายเดียวไทยขอยืนยันว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ของอธิปไตยไทยทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมไม่ทำอย่างเป็นทางการ คุณปล่อยให้ทหารพูดฝ่ายเดียว ฝั่งต่างประเทศกัมพูชาเขาอ้างได้ รัฐบาลไทยเป็นฝ่ายนโยบายไม่เห็นพูดอะไรเลย ดังนั้นวันนี้ สถานการณ์มันบานปลาย มีการยกกองกำลังมาเผชิญหน้ากันถึงแม้จะถอยสองร้อยเมตร เป็นการถอยเชิงยุทธวิธีทหารเท่านั้น แต่เนื้อหาที่ทั้งฮุนเซนและซุนมาเนตเขาพูด เขายังอ้างที่จะเอาปราสาทตาเมืองพรหมปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองโต๊ะรวมทั้งช่องบกอยู่เขาไม่ได้ถอยเรื่องหลักการ เขาถอยเฉพาะยุทธวิธีเท่านั้น ดังนั้นในเนื้อหาหลักการมันเป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศในเชิงยุทธวิธีเป็นหน้าที่ของทหารทัพภาคที่สอง วันนี้ที่กัมพูชาถอยเพราะว่าทัพภาคที่สองเขาแข็งขัน เขาเอากองกำลังไป เขาขนยุทโธปกรณ์ไป ทหารฝั่งนู้นก็กลัวเสียเปรียบก็เลยต้องยอมเจรจาถอยในเชิงยุทธวิธีทหารแต่ในเชิงบ้านเมือง ในเชิงเนื้อหา ไทยตกเป็นเบี้ยล่างกัมพูชา ไม่เคยเห็นนักการเมืองไม่เคยเห็นตัวแทนฝ่ายรัฐบาลออกมายืนยันอธิปไตยของไทยเลย เราเห็นแต่คนกัมพูชา เห็นแต่ซุนมาเน็ตเห็นแต่ฮุนเซนออกมายืนยันว่าบริเวณนั้นเขาต้องการจะเอา ขอเขาถอยหน่อย ออกยากระโหก็รีบขอบคุณเขา เหมือนเป็นลูกของเขาอย่าง ดังนั้นนี่ วันนี้ กระทรวงต่างประเทศถือเป็นเจ้าภาพหลัก ท่านเป็นตัวแทนในการที่จะต้องสื่อสารระหว่างประเทศ ท่านต้องกล้ายืนยันในหลักการในเนื้อหาว่าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทย เป็นพื้นที่ที่ไทยต้องรักษาอย่างมั่นอย่างถึงที่สุด แต่วันนี้คุณมาริศเงียบผิดปกติ หรือท่านทำหน้าที่อย่างเดียวอย่างที่เรียนไปคือทำหน้าที่เป็นพยานให้ทักษิณเท่านั้น ดังนั้นวันนี้ก่อนจะถึงวันที่สิบสี่ที่ตัวแทน เจ บี ซี ไทยจะเดินทางไป ไม่รู้จะถูกจับเป็นตัวประกันอยู่กัมพูชาหรือเปล่านะ ก่อนที่จะเดินทางไปวันที่สิบสี่เนื้อหาหนึ่งที่กระทรวงต่างประเทศต้องเตรียมพร้อมในการเดินทางไปคือไปยืนยันอธิปไตยของชาติ รัฐมนตรีต้องกล้ายืนยัน ตัวแทนของกระทรวงต่างประเทศต้องกล้าที่จะยืนยันในนามรัฐบาลไทยอย่างน้อยกระทรวงต่างประเทศทำหน้าที่เป็นหน้าด่านในการสื่อสารระหว่างประเทศอยู่แล้ว สิบสี่ที่จะถึงนี้ สิบสี่มิถุนา เราก็มีหลักให้มั่นประเทศไทยต้องยืนบนหลักอธิปไตยให้มั่นอย่าไปหลงกลแค่เขาถอยทหารสองร้อยเมตรไอ้นั่นไม่เกี่ยว การปฏิบัติของทหารเขา แต่ในเชิงดินแดนเราต้องกล้าประกาศว่าบริเวณนั้นคือดินแดนของประเทศไทย เคยมีประกาศจากกระทรวงต่างประเทศไหม เคยมีคำแถลงอย่างเป็นทางการกันไหม มันมากันกี่รอบกี่ครั้ง ถ้าคุณจะไปหยิบเอาคำเตือนของกองกำลังสุรนารีมารวบรวมกันแล้วออกเป็นคำแถลงของกระทรวงต่างประเทศมันยากลำบากขนาดนั้นเลยหรือไง สี่ร้อยครั้งที่กองกำลังสุรนารีทำหนังสือเตือนทำหนังสือประท้วงไปนั่นแสดงว่าเหตุการณ์บริเวณนั้นมีการลุกล้ำอธิปไตยของชาติไทยอยู่ตลอดเวลา หลักฐานมันปรากฏตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คุณมาเวทเงียมพงคุณจะปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบไปกับเหตุการณ์มันเงียบไปกับกาลเวลาไม่ได้เพราะสิ่งที่มันจะเป็นข้ออ้างอนาคตเหมือนที่กัมพูชาเขาพยายามจะทำอยู่คือดึงเรื่องนี้เข้าไปสู่เวทีสากล ดังนั้นมันจะมีประเทศที่สามประเทศที่สี่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พอมีประเทศอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่าไทยมันต้องยืนยันอธิปไตยไทยให้ได้ รัฐบาลต้องยืนยันกระทรวงกลาโหมต้องยืนยันกระทรวงต่างประเทศก็ยืนยัน นี่คือหลักการทางการพูดระหว่างประเทศมันเป็นการพูดเชิงรุกไม่ใช่คอยตั้งรับคอยอธิบายหลังจากที่ คุณเซนเขาพูดเท่านั้น เขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาถอยในเชิงยุทธวิธีสองร้อยเมตรเขาถอยออกมาไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เอาปราสาทตาเมืองธมนะ หลักการเขายังยืนยันมั่นคงชัดเจนเหมือนเดิม แต่ไทยรีบวิ่งไปขอบคุณเขา มันใช้ได้ที่ไหนล่ะ ดังนั้น คนไทยเนี่ย พวกเราคปทกองทัพธรรม ศปปสได้ทำหน้าที่ของคนไทย ยืนยันไปประท้วงอย่างเป็นทางการที่สถานทูตกัมพูชามาแล้วไปยืนยันในนามคนไทย กัมพูชาเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นคนไทยสามัคคีกันดีมาก กล้าที่จะยืนยัน ถ้าจะให้เป็นทางการ เขาแนะนำบอกว่าให้กระทรวงต่างประเทศทำหนังสือมา ดังนั้นนี่ทั้งช่องทางที่เป็นพลังของพี่น้องประชาชนทั้งช่องทางที่เป็นทางการหนังสือที่เราไปยื่นที่กัมพูชาสถานทูตกัมพูชาจะให้เป็นทางการวันนี้จึงแนบมาส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแนบไปยัง สถานทูตกัมพูชาด้วย หนังสือชัดเจนครับ มันกลายเป็นความชัดเจนที่มาช้าของรัฐบาลหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้มีแต่กองทัพบกกับพี่น้องประชาชนที่ผมยืนยันว่าบริเวณช่องบกเป็นของประเทศไทย ฝ่ายรัฐบาลไม่กล้ายืนยันเป็น no man's land อยู่นั่นน่ะ แต่วันนี้ รัฐบาลต้องกล้ามากกว่าที่ประกาศว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็น no man man's land เพราะกล้ายืนยันว่ามันคืออธิปไตยของประเทศไทยเหมือนที่กัมพูชาเขายืนยันว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ของกัมพูชา มาวันนี้แนบหนังสือส่งหนังสือ ถึงคราวที่กระทรวงต่างประเทศ ต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทนเป็นหูเป็นตาให้กับประเทศไทย ถ้าเดี๋ยวเงียบไปแบบนี้ มันมีแต่การตั้งรับเท่านั้น ผมเห็นตัวแทนโฆษกกระทรวงต่างประเทศแถลงข่าวแต่ละที เหมือนจะอ้อนวอน รัฐบาลกัมพูชายังไงอย่างนั้น คุณไปดูที่ยูเครนกับรัสเซียเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประธานาธิบดียูเครนขอเจรจาเป็นการส่วนตัวสองต่อสองกับประธานาธิบดีรัสเซียปูติน ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าคุณไม่มีน้ำหนักพอที่จะคุยกับฉัน แต่นี่ไทยใหญ่กว่ากัมพูชาเยอะไทยวิ่งไปขอเจรจากับกัมพูชาเฉยเลย คุณต้องกล้ายืนยันอธิปไตยให้มันมั่นคงเพื่อเป็นน้ำหนักในการพูดในการคุยเวทีระดับโลก สิบสี่ไม่ต้องไปก็ได้ ก็คุยคนละ ดังนั้นไปแล้วเราจะไปยืนยันอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าทั้งกระทรวงต่างประเทศทั้งกระทรวงกลาโหมทั้งรัฐบาล ที่ทำตัวเหมือนบริษัทประกันภัยเคลมเร็วเหลือเกิน นายกรัฐมนตรีเคลมเป็นผลงานของนายกรัฐมนตรี ที่ผ่านมาคุยยังไม่รู้เรื่องเลยจะไปเคลมเคลมประกันชายแดนกันเสียแล้ว หรือเรายังไม่เห็นกระทรวงกลาโหมยังไม่เห็นรัฐบาลไทยยังไม่เห็นกระทรวงต่างประเทศประกาศจุดยืนเรื่องอธิปไตยอย่างมั่นคง ดังนั้นเราจะเอาอะไรไปคุยในวันที่สิบสี่ถ้าเราไม่กล้ายืนยันแม้แต่คนในประเทศไทยยังคุณยังไม่กล้ายืนยันกับพี่น้องคนไทยเลย คุณก็กล้ายืนยันให้คนไทยได้เห็นถึงความมั่นใจว่าวันที่สิบสี่ที่จะเดินทางคุยเป็นคุยในนามประเทศไทยไม่ใช่ในนามทักษิณชินวัตร คุณต้องไม่กล้าว่าช่องบอกคือของคนไทยนะร้อยเปอร์เซ็นต์กัมพูชาต้องถอยออกไป ไม่ใช่ไปบอกว่าต่างคนต่างถอย พอไปบอกว่าต่างคนต่างถอยมันเหมือนไปยอมรับแล้วว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่กัมพูชาด้วย แต่ถ้าเรายืนยันว่าถอยเป็นพื้นที่ของไทย กัมพูชาถอยไป น้ำหนักการเจรจามันต่างกันครับ การเจรจาก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตสื่อสารเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน มาบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คุณต้องทำหน้าที่ ในการยืนยันยืนหยัดอธิปไตยของชาติของประเทศไทยให้ได้ มายื่นหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับ หนึ่งคือต้องกล้าที่จะยืนยันส่งหนังสือนี้ไป เป็นหนังสือประท้วงของพี่น้องประชาชนคนไทยที่มีต่อรัฐบาลกัมพูชาที่มีต่อทหารกัมพูชาว่าได้ลุกล้ำอธิปไตยมาหลายครั้ง คุณต้องทำหน้าที่ในการ เป็นตัวแทนของประเทศไทยยืนยันอธิปไตยของไทย เดี๋ยวจะขออนุญาตยื่นหนังสือตรงนี้เลยนะ